พลอยเฌอมาลย์โพสต์รูปโต้งทูพีร่วมเฟรมแก๊งเพื่อน รอฟังคำตอบความสัมพันธ์เย็นนี้ เรียกว่ายังคงถูกจับตามองอย่างต่อเนื่องสำหรับความสัมพันธ์ของนักแสดงสาวพลอยเฌอมาลย์กับโต้งทูพีที่ทั้งคู่ยังไม่ออกมายอมรับหรือปฏิเสธความสัมพันธ์ครั้งนี้ทำให้ชาวเน็ตยังคอยลุ้นกันต่อไป ล่าสุดเอ๊ะมันยังไงกันนะ เมื่อสาวพลอยได้โพสต์รูปแก๊งเพื่อนที่มีหนุ่มโต้งร่วมเฟรมด้วย แถมยังนั่งข้างสาวพลอยอีกด้วย งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแซวหนักมากว่าต้องมีอะไรอยู่ในกอไผ่แน่นอนค่ะ แล้ววันนี้หนุ่มโต้งออกงานอีเวนต์ช่วงเย็น แน่นอนว่าเจ้าตัวจะออกมาตอบความสัมพันธ์ครั้งนี้ ยังไงก็ต้องรอติดตามกันด้วยนะจ๊ะ